มากินด้วยกันนะคะ กุ้งหวานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ครกใหญ่ออกมาแล้วแสดงว่าวันนี้จะมีเมนูตำนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะตำแตงกุ้งสดนะคะ วัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบของป้าเล็กก็จะมีนะคะ แตง พริกแห้ง พริกสด มะนาว มะเขือเทศ แตงสับเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งนะคะ เพราะว่าเป็นเมนูตำกุ้งสดนะคะ ก็จะใส่ผักชีฝรั่งดับกลิ่นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะเครื่องปรุงนะคะก็น้ำตาลทรายนะคะ ไม่มีผงนัวนะคะ น้ำปลาวะ น้ำปลาค่ะ เกลือสำหรับล้างกุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกุ้งกันเลยนะคะ ถ้าเราหงายท้องกุ้งขึ้นมันจะแกะได้ง่ายมากปลายมีดของเรานะคะ สอดลงไปนะคะ สอดลงไปนะคะ ระหว่างขาของกุ้ง เราก็งัดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สอดลงไปแล้วค่ะ ตรงขาของกุ้งแล้วก็งัดขึ้น แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ ตัดหัวเขาออกแล้วก็ผ่าหลังนะคะ ดันไปเลยค่ะ เบาๆนะคะ อย่าไปกดแรงนะ เอาเส้นดำออกนะคะ เรียบร้อย น้ำแข็งนะคะ ผสมกับน้ำแล้วก็ข้างในนี้จะมีเกลือด้วยนะคะ นิดนึง ใส่เกลือเพื่อเพิ่มความเย็นจัดของน้ำแข็งนะคะ ทีนี้เรามาล้างกุ้งกันเลยนะคะ ใช้เกลือนะคะขยำ เห็นไหมคะ น้ำสกปรกนะคะ สีดำๆนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้กุ้งของเราจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ แล้วก็จะเด้งด้วยนะคะ เวลาเราเอามาทำ ล้างแบบนี้สัก 3-4 ครั้งนะคะ เราล้างกุ้งของเรา ด้วยนะด้วยเกลือประมาณ 3-4 ครั้งแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำเย็นนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ มาล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่โซดาเย็นๆนะคะ ถ้าเราแช่โซดาเย็นๆไม่ต้องทำวิธีนี้ก็ได้นะคะ การที่เราเอามาน็อกน้ำเย็นแบบนี้จะทำให้กุ้งเราเด้งด้วยนะคะเด้งกรอบ เสร็จแล้วก็ เอามาแช่ในน้ำแข็งนะคะในน้ำแข็งที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะเราแบ่งเอามาล้างนิดเดียวแล้วเราก็เอาลงมาแช่ไว้นะคะ เกลือในนี้อย่าใส่เยอะนะคะเดี๋ยวกุ้งของเราจะเค็มเนาะ เรามาตำกันเลยนะคะ กระเทียมนะคะเมื่อกี้ลืมบอกค่ะใส่กระเทียมลงไปนะคะ1กลีบนะคะ พริกค่ะใส่ลงไปเลย น้ำตาลทรายนะคะครึ่งช้อนเพื่อความ พริกของเราจะได้ตำง่ายๆนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปพริกจะตำละเอียดง่ายนะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ พริกละเอียดแล้วน้ำปลาร้าเลยค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ มันคือหัวใจ น้ำปลาร้าลงไป แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาร้าทัพพีกว่าๆนะคะน้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชานะคะเมื่อกี้ใส่ไปแล้วครึ่งตอนตำเนาะ แล้วก็มะนาวค่ะ มะนาว1ซีกครึ่งนะคะ ซีกกว่าๆค่ะ ชิมเลยนะคะชิมก่อนเนาะ ได้ขอเพิ่มเปรี้ยวอีกนิดนึง โอเคได้ละ กุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะกุ้งที่เราแช่น้ำแข็งไว้ รับรองค่ะเด้งค่ะไม่มีโซดาก็เด้งนะคะ แต่ถ้ามีโซดาก็จะดีมากเลยค่ะ ตำกุ้งก่อนนะคะ มันน่ากินมากเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ แตงลงไปเลยค่ะ แตงนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ใส่ลงไปเลย เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ตำแตงกุ้งสดนะคะ เสร็จแล้วจ้า